เอสวัสดีทุกคนจ้าพบกับช่อง kaanpoolchannel อีกแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ วันนี้เราก็จะมาแนะนำตัวนี้เลยจ้า เป็นแอป ถ่ายวิดีโอด้วยนะคะ แล้วก็เป็นอะไรหลายอย่างแล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับภายนอกได้ด้วยเนาะที่เป็นไมค์อะไรต่างๆนะคะ แล้วก็เราจะพาไปดูกันเลย อ่าหลังจากที่เราเข้ามาหน้านี้หน้านี้แล้วนะคะ แล้วเราที่หน้าจอของเรา เราจะพาไปดูตัวนี้ได้เลยนี่ ชื่อตัวนี้นะคะ ทุกคน เราก็จะเข้าไปเลยกดเลยนะปึ๊บ มันก็จะเปลี่ยนที่หน้านี้นะคะ ทุกคน นี่รูปภาพเมื่อกี้นี้อาจจะหายไปเนาะเพราะเราเข้ามาในเป็นหน้านี้เป็นกล้องเนาะมันก็เลยหาย แล้วก็เวลาเราเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนในตรงนี้นะคะ ทุกคน นี่ ตรงนี้นะอาจจะมองไม่ชัดนะเนาะเพราะว่ามันเป็นสีเข้มเนาะ แล้วกดสามารถได้นะคะ กล้องหน้ากล้องหลังแล้วปกติได้เลย แล้วก็ สามารถตรงนี้เดี๋ยวเราไม่แน่ใจเนาะแต่อาจมันจะต้องดาวน์โหลดมาเนาะ เป็นพวกสีหรือมั้งถ้าเกิดเราไม่แน่ใจอะเนาะ แล้วก็สามารถกดตรงนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้มันเป็นตัวโฟกัสเนาะแล้วก็มีเสียงข้างบนนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ ที่เรากำลังพูดเนาะว่าเราใส่ไมค์หรืออะไรแบบไม่ได้ใช้ไมค์หรือจะเป็นพวกกล้องอะไรต่างๆเนาะ ตัวตัวมันก็จะประมาณนี้แหละทุกคน แต่ว่ามันจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะแล้วก็จะมีใช้แค่สองตัวนะคะ ทุกคนส่วนที่เหลือมันจะเป็นล็อกนะคะ แล้วก็จะมีให้ล็อกอินเนาะตรงนี้ ส่วนใครที่อยากไม่ล็อกอินเนี่ยหรืออยากล็อกอินก็สามารถทำได้เหมือนกันเนาะตอนนี้เราไม่ได้ล็อกอินนะคะ ทุกคนแล้วก็จะใช้เป็นแบบปกติได้เลยเนาะ ปึ๊บ แล้วเราก็กลับมาหน้าเดิมได้เลยเนาะกดปิดตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นหน้านี้เลยเนาะถ้าเป็นแนวตั้งแนวนอนได้หมดเลยเนาะก็จะกดตรงนี้ค่ะทุกคน รูปที่เป็นโทรศัพท์ขึ้นเนาะแล้วก็ตัวใช้ก็จะประมาณนี้ได้เลยนะคะ
อ่าหลังจากที่เราแนะนำไปแล้วนะคะทุกคนแล้วก็เราก็จะเป็นพวกที่ตัวนี้ก็จะใช้เป็นมี Open Camera แล้วก็มีตัวนี้แล้วก็ใช้อีกประมาณอีกสองตัวเนาะเดี๋ยวก็จะมานำให้เรื่อยๆนะคะ ทุกคนเนาะมันก็จะใช้ประมาณนี้นะที่เป็นตัวหลักๆประมาณนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ แล้วก็เราก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิป เยอะนะคะ แล้วก็มีทั้งคลิปสั้นแล้วก็มีทั้งที่ถ่ายแบบปกติด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ อย่าลืมติดตามคลิปเยอะๆนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ๆนะคะ บ๊ายบาย